ชีวิตหลังม.ปลาย จบแล้วไปไหน สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเราในวันนี้นะครับ หลายคนคงเคยคิดเหมือนกันใช่ไหมครับว่า หลังจากเราจากรั้วโรงเรียนนี้ไปแล้ว ชีวิตของเราจะเป็นยังไงต่อ ตอนยังเรียนอยู่ชั้นม.ปลาย เราอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้ว ทั้งตารางเรียนแน่นๆ การบ้านเป็นกองๆ กิจกรรมช่ำๆ แต่พอจบชั้นม.6 ปุ๊บ โลกเหมือนเปิดกว้างมากขึ้น และเราก็ต้องเริ่มตัดสินใจเองแทบทุกอย่าง ความรู้สึกของเราในตอนนั้น ทั้งดีใจ ทั้งเสียดาย และก็ทั้งกังวล อย่างแรกก็คือ เส้นทางการเรียนต่อ บางคนก็เลือกเรียนต่อในระดับชั้นอุดมศึกษา ต่างก็แข่งขันกันเพื่อพิชิตมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง เพื่อเดินตามความฝันของตัวเอง หรือบางคนก็เลือกไปทำงานก่อนเพื่อหาประสบการณ์ เส้นทางพวกนี้ไม่มีคำว่าถูกหรือผิด ขึ้นอยู่กับว่าเราเหมาะกับอะไร และอยากเห็นอนาคตของตัวเองเป็นแบบไหน อย่างที่สองคือ การเปลี่ยนแปลงของชีวิตประจำวัน จากเดิมที่ทุกเช้าก็เตรียมตัวใส่ชุดนักเรียน เดินทางไปโรงเรียน ยืนเข้าแถวเคารพธงชาติ และเข้าเรียนตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเย็น เป็นเช่นนี้แทบทุกวัน แต่พอเข้ามหาวิทยาลัย เรากลับต้องเริ่มจัดเวลาตัวเองมากขึ้น ทั้งการอยู่หอ การหาเพื่อนใหม่ การบริหารเงินเอง ทั้งหมดนี้คือแบบทดสอบแบบเล็กๆ ที่ทำให้เราโตขึ้น และมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น สิ่งที่อยากฝากไว้คือ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนก็ตาม อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตหลังม.ปลายคือโอกาสทองในการค้นคว้าตัวเอง ลองผิดลองถูกก็ไม่เป็นไร สิ่งที่สำคัญคือ ขอให้เราเดินบนเส้นทางที่เรารู้สึกภูมิใจ และเป็นตัวของตัวเองจริงๆ แล้วคุณล่ะครับ หลังจากจบชั้นม.ปลาย คุณเลือกเดินเส้นทางไหน หรือกำลังคิดจะเดินไปในทางไหน ถ้าอยากแบ่งปันประสบการณ์ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ